สวัสดีครับ ไม่ได้ขายอาหารทะเลนะ แต่มาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งเป็นที่วัดอุณหภูมิแบบไม่ต้องสัมผัสนะครับ รุ่น K3X Infra Counter อันนี้ก็สสภาพกล่องพอดีพอดีเพิ่งแกะไปนะครับ เดี๋ยวมาเรามาลองดูว่าสเปคมันเป็นยังไง ข้างกล่องก็เขียนไว้ว่า abnormal automatic ถ้ามีอุณหภูมิเกินที่กำหนดก็จะมีไฟกระพริบบวกด้วยเสียงดังติ๊ดๆสองครั้ง ระยะวัดก็คือให้ห่างประมาณ หนึ่งถึงสิบ เซน มันก็จะวัดทันทีความแม่นยำอยู่ประมาณ ศูนย์ บวกลบ ศูนย์จุดสอง องศา standby หนึ่ง สัปดาห์ สามารถที่จะแขวนหรือว่าตั้งก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของเราว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ เวลาในการวัด ศูนย์จุดห้า วินาที แบตเตอรี่ที่ใช้ก็มีได้ตั้งแต่แบตแบตเตอรี่ที่เป็นก้อนแล้วก็สาย ยู เอส บี แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่สาม แบตเตอรี่ เอ เอ สาม ก้อน หรือสาย ยู เอส บี น้ำหนัก สองร้อย กรัม อยู่ประมาณ สอง ขีด ขนาดอยู่ประมาณ สิบคูณหกคูณสิบห้า เซน หน้าจอแสดงเป็น ดิจิตอลดิสเพลย์ โอเค มาลองแกะกล่องดู กล่องมีอะไรให้บ้าง สาย ยู เอส บี คู่มือการใช้ คู่มือการใช้อย่างละเอียดอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังง่ายกว่า เครื่อง ตัวเครื่องเป็นอย่างแบบนี้นะครับ ไม่ใหญ่เล็กมาก เบาๆ สองขีด สองถึงสาม ขีดนะครับ หลังจากที่น่าจะใส่แบตแล้วก็จะมีตัวแขวน อันนี้อาจจะเจาะผนังเป็น ตัวนี้ อ่า โอเค ข้างหลัง หน้าหลัง อยู่ประมาณนี้ เบาๆ ข้างหลังเป็นลำโพง ข้างหลังก็จะมีแบตเตอรี่ เอ เอ สามก้อน สอง เอ สามก้อน อันนี้ ยู เอส บี port เกลียวสำหรับตั้ง ผมลองดูแล้วเกลียวตัวนี้มันเท่ากับเกลียวของกล้องถ่ายรูป ประมาณนี้ อันนี้เป็นที่ห้อยลำโพง ด้านหน้า ก็จะมีเซ็นเซอร์ สามจุด มีปุ่มสวิตช์ power ซ้ายขวา M memory มันมีตัว โอเค มันมีตัวที่ผมเปิดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้พอดีติดสติกเกอร์ไว้ไว้ใช้ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ให้เป็นวัดอุณหภูมิ ข้างหลัง ผมใส่ ใส่ถ่านเป็นแล้วก็คือเป็น เอ เอ สามก้อนไขว้กันอย่างนี้ ปิดฝา เปิดเครื่อง อันนี้คือปุ่มเปิดเครื่อง กดแช่ ขึ้นมาแล้ว รอสักพักหนึ่ง ลองดู โอเค ง่ายๆ อุณหภูมิก็จะมีเลือกเป็นองศา C ฟาเรนไฮต์ก็มีนะครับ ฟาเรนไฮต์ก็มี อ่ะ ฟาเรนไฮต์เป็นแบบนี้ ก็คือเราใช้ปุ่มซ้ายขวาประมาณนี้ครับ อันนี้มันบอกถึง M ก็คือจำน่าจะเป็นจำนวนคนที่วัดไปแล้วเท่าไหร่ คนที่สี่ คนที่ห้า คนที่หก อันนี้ปกติเราไม่สนใจอยู่แล้ว เราสนใจอุณหภูมิมากกว่า ออกมา เดี๋ยวเริ่มเป็น ปรับมาเป็นองศา C ประมาณนี้ ก็คือง่ายๆครับ ก็คือ มันจะค่อนข้างเบา แล้วก็ฟังก์ชันไม่มีอะไรมาก ก็อยู่ประมาณนี้ แขวนได้ หรือจะเสียบขาตั้งตรงนี้ก็ได้ ปิดทำไง ปิดก็คือปลดปุ่มนี้โฮไว้ ก็คือปิดแล้ว สำหรับคนที่คิดว่าแบตเตอรี่มันอาจจะเปลืองนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้ถ่านถ่านก็ได้ แต่เราใช้เป็นสาย ยู เอส บี ตัวนี้เสียบเข้าไป มันมีสาย ยู เอส บี ความยาวอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปตรงก้นมันนี้ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นถ้ามีปลั๊กรุ่นปลั๊กไฟรุ่นใหม่ๆครับ มันจะมีที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็เสียบตรงนั้นได้เลย ก็อยู่ได้ตลอด ถ้าเป็นปลั๊กไฟรุ่นใหม่ๆก็น่าจะตกประมาณ สองถึงสามร้อย แล้วแต่ แล้วแต่ฟังก์ชัน มันจะมีช่องเสียบ ยู เอส บี อยู่ เราก็ใช้เสียบก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดสินค้า เครื่องวัดอุณหภูมิ K3X ซึ่งตอนนี้ผมไปลองเอาไปใช้ที่ร้านนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เบาดี โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของของรายละเอียด
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no.